เออตื่นแต่เช้าเลยวะเนี่ย ดูสักหน่อยจะมีอะไรกินไหม ไม่มีอะไรกินเลย โอ้ เอ๊มีแต่เค้กนะ ไปห้าง อะไรวะเนี่ย ทำกันเถอะ แต่ทำไมวันนี้ รถมีแค่คันเดียววะ ปกติก็ต้องมี10 ล้อค่ะ เราไปทำน้ำเด็กในแถวนี้วะ เจ้าของร้านนี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมมีแต่หัว ว้ายโดนค้าง อะไรอ่ะ ปลากระตูแคสแค่แผ่นซีดีไม่ใช่ แค่แผ่นซีดี เอาไป ไม่ ไม่ทำไมมันจะปาแคสล่ะไม่ โอ้ my god โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะโดนอะไร โอ้ย เอามาเถอะ น่าจะไป เอา ทำไมมันตายง่ายจังเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเลือดคนอื่น ไปตีรถคนอื่น เราจะออกไงวะเนี่ย รีบคนดีด้วย โอ้ย เออมันซื้ออ่ะ มาแล้ว โอ้ my god กันตัวเจ๊กระเทิด ทำไงดีเนี่ย นี่ของอะไรอ่ะอุ้ยอาวุธทหารนี่หว่า เอ๊ะ มาแล้ว ตกมายิง ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่ดิ เดี๋ยวเขามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ตายยากเนี่ยจ้ะ เออ โอเค เฮ้ย ใหญ่ จะไปเราถีบธนูแล้วชื่อมันไม่ขึ้น มันตาย มันตายแล้ว ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย เจ้าของร้าน แล้วเราจะออกไงดีเนี่ย เนี่ย โอ้ย เออ ว่าไป ไปซื้อของแบบแป๊บนึง โอ้ย ไม่มีอาหารกินเลยเนี่ย ต้องการอาหาร เฮ้ย โอ้โห my god พี่ เฮ้ย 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 มันมา มันมา เฮ้ย เขาว่า เฮ้ย การ์ตูนแคท การ์ตูนแคทมันมีกี่ตัวเนี่ย มา มา เฮ้ย เฮ้ย มันเดินวน ตายตัวนึง มันมีหลายตัวแล้วเนี่ย แอบซุ่ม อยู่ไหนเนี่ย ไหน ไหน ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย มันมาขึ้นมาอีกแล้ว เข้ามา เออ เออ หลบ มันหลบอยู่ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ธนูอะไรเนี่ย ตาย มีอีกไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้ไม่ นี่ก็ว่า มา เอาติด ติด อย่างงี้ มันจะ ไม่ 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 มันจะเข้ามาแล้ว อ้าว มันตก นี่ตกอย่างงี้ก็เสร็จเสร็จ ก็เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ ก็เสร็จสิ เฮ้ย มาอีกแล้ว เก็บคำว่า มันอยู่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ เฮ้ย ทำไม มันธนูอะไรเนี่ย เฮ้ย ติด เฮ้ย มันจะขึ้นมา มันขึ้นมา เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา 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 ไม่ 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 โอ้ God โอ้ ไป ไม่ มันติด มันติด เอ้ย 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 ติด ติด โอ้ย โอ้ย แล้วจะออกไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย โอเค เอางอกไงเนี่ย เออ ทุบกระจกออกไปก็ได้ เออ โอ้ย นี่ดูหลังร้านหน่อยสิ มันมีอะไร เฮ้ย อะไร What มันเครื่องอะไร มันต้องเครื่อง ก็ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ออกไป ออกไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น What Oh my god ว้าว อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มัน what the what what มันมีอะไร มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย What what แล้วนี่คืออะไร แล้วตรงนู้นอะไรเนี่ย แล้วเราติดสถานะอะไร เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย มันมาเต็มเลย มัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ปลากระเป้าบุกโลก มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย มันมีอะไร มันมีอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย มันจะยิงไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ย Oh my god โอ้ โอ้ จะตาย โอ้ ไม่ ไม่ โอ้ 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 ไม่ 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 เกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วทำไมเราโดนเนี่ย โอ้ ไม่ ไม่ มันจะยิงแสงไป ไม่ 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 มันเกิดอะไรขึ้น แล้วพวกนี้มันคืออะไร มันปาไปกระเป๋าอะ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วนี่อะไรนะ มันมาสู้กันเอง เอ้ย อ้าย ช่วยด้วย